กราบเรียนพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีผู้แทนพระองค์ กระผมขออนุญาตเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเข้ารับปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวภัควดีดุลยพิจารณ์นางสาวปารมีจันอุดมนายกฤษณัฐสิงเหวรกิจนางสาวพุทธินันทาแกงนางสาวพัชราดำแขกนางสาวสุพนิกาแก่นสิงห์นางสาวพิชยานินศักดิ์กิจจรุงปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนายนิติกรแสนเหมทองนายสถาพรศรีจันงามนางสาวลักษณียาบุญตันนางสาวอรัญญาวงสุพรรณนางสาวช่อพกาขำนอกนางสาวเมธิยาทองคำ นายนิรพัฒน์พวงพิกุลนายปณวิทย์พิมยกนางสาวสิริลักษณ์คล่องแคล่ว นายธราธรดวงสง่านางสาววนิสาศรีสมนางสาวประกายฟ้าแสงทวีนายพงศธรหานพล นายฤทธิพลซึงกุลเจริญนายนนทพัฒน์ลั่นเต้ง นางสาวสศิธรศรีซ้ายนางสาวสุธิดาสิงแก้ว ปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิตนางสาวกนิษฐาสลักคำนางสาวกมลวรรณบุญพิจิตรนายกฤตนชมโยธรรมนายกิติเดชอ่อนน้อม นางสาวกัญญพัฒน์สุหัตถาพร นางสาวกัลยากรเป่งสุข นายกาญจนะคำปาบัว นายกิติพัฒน์ขำอ่อนนายกิติภพแน่นอุดร นางสาวเกวลินศรีคงเกิดนางสาวเกษราแน่นอุดร นางสาวคณิตากลำเงินนางสาวจันจิราศรีภักดีนางสาวจันทรรัตน์สงวนศักดิ์ นางสาวจันทราทิพย์พิษงาม นางสาวจิราทิพย์จันแจ่ม นางสาวจิรนันท์ศักดิ์เพชร นางสาวจุฑามาศนินพันธ์นางสาวเจนจิราคำแก้ว นายชยานนท์ใหญ่เจริญยิ่งนางสาวชยานีบุญเรือนนายชนากรวิทยันนางสาวชนาพรนาสมจิตนางสาวชนทิชาพลายแก้ว นางสาวชัญพักจันทานายชัยยุทธศรีบุญเรืองนางสาวชลิถาศรีเพ็งนางสาวทิติการามแก้ว นายทิติวัฒน์เทียมเมืองนางสาวณัชยาพานแก้ว นายณัฐพัฒน์เขียวลีนางสาวณัฐภาอาจแย้มสวนนางสาวทิพวรรณแสงอุ่น นายธนกิจปุณณภากุล นายธนพงษ์นันชาดีนางสาวธนพรสุขรัก นายธนวัฒน์ผู้งามชื่น นางสาวทพรบัวเผื่อน นางสาวทวันรัตน์เกศสิริเรืองรอง นางสาวธัญรัตน์ทวีโคตร นางสาวธิยดาสินลอยมา นางสาวธิดารัตน์นิ่มนวล นางสาวทิติมาอินโบราณ นางสาวนราพรณธรรม สิบเอกนวพลเบญจโภคทรัพย์ นางสาวณฐาพรทัศนะ นางสาวนิสาสวรรค์เนียมหอม นางสาวนุสราสุภาพเพชร นางสาวบุษยพัฒน์ผู้สุรัตน์ นางสาวเบญจรัตน์ภูลเพิ่ม นางสาวปนัดดาบุญรุย นางสาวปนัดดาพังแพร่ นางสาวปนัดดาขนานแก้ว นางสาวประกายแก้วหม้อทอง นางสาวปริยพัฒน์ปานทอง นางสาวปัจจรัตน์เลิกสมบูรณ์ นางสาวปัทมากาวิน นางสาวปัทมาพรชูเรืองสุข นางสาวปุญญาพรบุญทอง นางสาวปุญญาภาบุตรเกิง นางสาวพรณภาครินสูงเนิน นางสาวพลอยไพลินสายสิน นางสาวพัชราพรแวงวัน นางสาวพัชรินโพสุวรรณ นางสาวพักจิลาภูขมัง นางสาวภัทราวดีแก้วนุช นายพานุพงษ์หนูจักร นายภูรินัททองสุขศรี นางสาวมนฤดีพาที นางสาวมาริสาแสนสันเทีย นางสาวมินตราพรมมา นายรพิพัฒน์วงสุขสันต์ นางสาวรัชดาแดนวงดอน นางสาวรัตนามูฮัมหมัดยูโซะ นางสาววันวิสาทองดอนแป้น นางสาววรรณิสาการเร็ว นางสาววรัมพรเหล็กนวล นางสาววันธนีสุขวงศา นางสาววันวิสาสุขจำลอง นายวิทยวัฒน์แซ่เฮง นายวีรพงษ์บัวคำ นางสาวสศิวิมลอุดม นางสาวสิริพรน้อยประเทศ นางสาวสุจิพรบุษราคำ นางสาวสุภาพิษสุขล้อม นางสาวสิตานันกลางกั้น นายสมพรดอนประเพ็ง นายสรวิทย์ชัยปัญหา